ผู้ชายคนนั้นเป็นใคร ผู้ชายที่มาส่งคุณเขาเป็นใคร
เพื่อนฉันนะ
คุณปิดมือถือทำไม คุณไปไหนมา คุณไปดื่มมาใช่ไหม คุณไปดื่มกับผู้ชายคนนั้นมาใช่ไหม
ใช่ฉันไปดื่มมา แล้วมันเกี่ยวอะไรกับคุณด้วย
ผมเป็นแฟนคุณนะผมมีสิทธิ์เป็นห่วงผมมีสิทธิ์รู้ว่าคุณอยู่ไหน ผมมีสิทธิ์รู้ว่าคุณดื่มกับใคร
คุณมีสิทธิ์อะไรล่ะ ที่ตอนนี้มาบอกว่าเป็นแฟนฉันเหรอ แล้วตอนที่ฉันต้องการคุณ คุณไปอยู่ที่ไหนล่ะ ถามหน่อยเหอะนอกจากเป็นห่วงแล้วคุณเคยทำอะไรได้บ้างลินคอล์น
ผมไม่เคยทำอะไรเลยเหรอ
คุณเคยทำบางอย่างจริงคุณพาแม่กับน้องชายฉันไปเซี่ยงไฮ้และเปิดหูเปิดตา เราถึงได้ทะเลาะกันใหญ่โต แล้วตอนที่ชาวเน็ตโจมตีและดูถูกฉัน คุณบอกให้ฉันหลับตาแล้วแกล้งทำเป็นมองไม่เห็นปล่อยให้เขาด่าฉันไงล่ะคุณทำเรื่องพวกนี้ไง คุณเป็นแฟนคุณทำแบบนั้นเหรอฮะ
แต่ผมทำไปเพื่อคุณนะ บอนนี่ ไม่นึกเลยว่าคุณยังโกรธแค้นอยู่ คุณเล่าให้ผมฟังได้นี่ คุณบอกผมก็ได้
แล้วมันช่วยอะไรได้ไหมล่ะ คุณไปอัดพวกเขาได้ไหม ส่งหมายสารไปบอกให้พวกเขามาขอโทษฉันได้ไหมล่ะ ตายจริง ฉันลืมไปเลย คุณมีใบอนุญาตใช้กฎหมายนะคุณเป็นทนายความนี่ คุณทนาย แต่ตอนที่แฟนคุณทุกข์ทรมานคุณทำอะไรอยู่เหรอ คุณไม่คิดจะเอาเรื่องขึ้นโรงขึ้นศาลคุณได้แต่บอกฉันว่าอย่าไปดูคุณบอกให้ฉันอดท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 น
บอนนี่ ใจเย็นก่อนสิผมเป็นห่วงคุณนะคุณไม่เข้าใจเหรอ
ฉันไม่เข้าใจ ขอโทษนะลินเคิล ฉันเมานะ ถือซะว่าเป็นคำพูด ของคนเมาแล้วกันนะ ฉันเหนื่อยมากแล้ว